ครูถึงศิษย์ที่คิดถึง โอกาสฉลองโรงเรียนครบ 70 ปี โรงเรียนพระแม่มารี คุณพ่อกาโลเดลาโตเร ผู้ก่อตั้งโรงเรียนพระแม่มารี ท่านเป็นผู้มีความเชื่อความศรัทธาท่ามกลางอุปสรรคความยากลำบาก ความยากจนและความขัดสน คุณพ่อไม่เคยย่อท้อ กลับแน่วแน่มุ่งมั่น เพื่อความดีของบรรดาเยาวชน ให้ได้รับการศึกษาและบ่มเพาะคุณธรรม ผ่านทางสนามงานโรงเรียน คุณพ่อได้ให้แบบอย่าง สอนให้บรรดาซิสเตอร์ สวดวอนขอต่อพระแม่มารีอา ผ่านทางการสวดสายประคำและทำงานให้มากขึ้น ที่สุดทุกคนได้เห็นผลแห่งการสวดสายประคำ แม่พระได้ช่วยเหลือกิจการต่างๆ จำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้น และกิจการโรงเรียนเจริญเติบโตก้าวหน้า จนกระทั่งมีความมั่นคง หากไม่มีความช่วยเหลือของพระแม่มารีอา ทุกสิ่งก็เป็นไปไม่ได้ เส้นทางนี้เต็มไปด้วยพระเมตตารักและศรัทธา สิ่งมหัศจรรย์ได้เกิดขึ้น โดยไม่มีข้อสงสัยใดๆ วันที่ 28 มีนาคม พุทธศักราช 2489 โรงเรียนพระแม่มารีก่อตั้งขึ้น ปีพุทธศักราช 2506 แยกเป็นโรงเรียนพระแม่มารีชาย และโรงเรียนพระแม่มารีหญิง ต่อมาในปีพุทธศักราช 2542 รวมทั้งสองโรงเรียนเป็นโรงเรียนพระแม่มารีสาทร คุณแม่โสภาวีรศิลป์สมาชิกรุ่นแรก ผู้ที่ร่วมเดินทางไปพร้อมกับคุณพ่อ และดำเนินชีวิตในช่วงเวลานั้นได้เล่าว่า คุณพ่อกาโลเดลาโตเร ได้ซื้อที่ดินจากหลวงสิทธิ์ซึ่งแต่เดิมเป็นสวนฝรั่ง และได้เริ่มปรับพื้นที่ แล้วก็สร้างโดยมุงหลังคาเป็นสังกะสี เป็นโรงเรียนชั้นเดียวหนึ่งหลัง แล้วใช้ไม้อัดกั้นห้อง ส่วนข้างหน้าก็ใช้ไม้ตีเป็นฝากั้นสูงประมาณเมตรครึ่ง มีช่องว่างเว้นไว้เป็นประตูเข้าออก แต่ไม่ได้มีประตูปิด ใครๆเขาเรียกกันว่าคอกม้า คุณพ่อกาโลบอกว่าทำเป็นล็อกๆอย่างนี้ดี เพราะอากาศถ่ายเทได้ดี ในเดือนเมษายน พุทธศักราช 2489 เปิดรับสมัครนักเรียนโรงเรียนพระแม่มารี ปลายปีเดียวกันนี้มีจำนวนนักเรียนมากกว่า 300 คน ต่อมาโรงเรียนพระแม่มารี ปรับอาคารเป็นเรือนไม้ยาว2ชั้น ใช้กากนุ่นจากโรงนุ่นตรงข้ามโรงเรียนถมที่ เวลาฝนตกกากนุ่นเปียกฝนมีกลิ่นอับๆและมีกลิ่นกระดูกจากโรงงานใกล้ๆโชยมา โรงเรียนต้องประหยัดทุกอย่างทั้งค่าน้ำค่าไฟ เพราะโรงเรียนของเรายากจน คุณพ่อได้กู้เงินธนาคารและเป็นหนี้เพื่อพัฒนาโรงเรียน การซื้อไม้ซื้อปูนทราย เพื่อสร้างโรงเรียนล้วนเป็นเงินผ่อนทั้งสิ้น ขณะเดียวกันบรรดาซิสเตอร์และคุณพ่อกาโลได้ร่วมกันสวดสายประคำครบ 20 สาย แม้จะมีงานมากมายเท่าไหร่ ด้วยเหตุนี้เอง พระมารดาจึงได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือกิจการของโรงเรียน อย่างที่ไม่มีใครสามารถจะเข้าใจได้ หนี้สินของโรงเรียนมีจำนวนมาก แต่พระมารดาช่วยให้รอดได้อย่างอัศจรรย์ คุณพ่อกาโลเอง ท่านได้ย้ำความคิดที่ว่า แม่พระเป็นผู้ช่วยเหลือในกิจการต่างๆของโรงเรียน ดังที่ท่านเขียนไว้ในโอกาสฉลอง 25 ปี โรงเรียนพระแม่มารีว่า พ่อพร้อมกับสมาชิกได้เริ่มสวดสายประคำขอพระมารดาให้ช่วยเหลือ และพ่อก็เริ่มกู้เงินซื้อที่ดิน พ่อเห็นว่าที่ตรอกจันมีเด็กอยู่มากมาย ไม่ค่อยได้ร่ำเรียน พ่อจึงคิดจะช่วยเด็กเหล่านี้ให้ได้รับการศึกษาและการอบรมที่ดี แต่พ่อขาดทุนทรัพย์ พ่อจึงได้กู้เงินอีก พ่อได้ซื้อที่ดินสร้างโรงเรียนขึ้น ซึ่งเป็นอาคารไม้ชั้นเดียวหนึ่งหลัง และให้ชื่อโรงเรียนนี้ว่าพระแม่มารี เพราะพ่อถือว่า พ่อเป็นเพียงเครื่องมือ แต่พระมารดาเป็นผู้ดำเนินงาน และเป็นองค์อุปถัมภ์ พ่อไม่ได้ขอเงินทำบุญจากใครเลย เงินทุกบาททุกสตางค์พระมารดาเป็นผู้ประทานมา โดยมีคณะซิสเตอร์ธิดาพระราชินีมาเรีย และคณะครูให้ความร่วมมืออย่างดีตลอดมา ในโอกาสนี้ พ่อขอฝากข้อคิดไว้กับบรรดาซิสเตอร์คณะธิดาพระราชินีมาเรีย คณะครูศิษย์พระแม่มารีทุกคนทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคตว่า ขอให้มีความรัก ความภักดีต่อพระมารดาผู้เป็นองค์อุปถัมภ์ของโรงเรียน และให้วางใจในพระมารดาตลอดไป รักและศรัทธาต่อพระมารดามารี จึงเป็นดั่งมรดกฝ่ายจิตที่คุณพ่อได้มอบให้กับชาวพระแม่มารีเลือดฟ้าขาวทุกคน โอกาสนี้ให้เราร่วมใจกันโมทนาคุณพระเจ้า และพระมารดาที่รัก ที่ได้ทรงนำกิจการต่างๆของโรงเรียนพระแม่มารี ให้เราทุกคนภาคภูมิใจในโรงเรียนพระแม่มารีอันเป็นที่รักของเรา โรงเรียนพระแม่มารีจะก้าวเดินต่อไปในการรับใช้สังคม พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และนำบรรดาเด็กและเยาวชนให้กลับกลายเป็นดังแสงสว่างแห่งความดี ที่จุดประกายในสังคม ตามอุดมการณ์ที่คุณพ่อกาโลเดลาโตเรได้มอบให้